ซึ่งเป็นทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับกำลังจะได้แข้งบิ๊กดีลนะครับอีกหนึ่งรายครับเพจของ BG ปทุมนะครับก็โอ้โหแฟนๆนี่ก็มึนตึ๊บเลยครับคอมเมนต์ประมาณว่าก็ไม่นึกว่าจะย้ายแบบฟ้าผ่าอะไรแบบนี้นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาในเรื่องของประเด็นร้อนกันหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้จะมีประเด็นในเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับที่จับมือกับทางบุรีรัมย์ที่จะพัฒนาในเรื่องของทีมเยาวชนทีมชาติไทยชุด U18 นะครับซึ่งก็จะเป็นหัวเรื่องนะครับแต่ก่อนอัดคลิปเนี่ยโอ้โหได้ปรากฏว่าข่าวตลาดการซื้อขายไทยลีกนะครับโอ้โหมันร้อนระอุแล้วก็คึกคักเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ทำให้คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายกันดีกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็สนุกกว่านั่นเองนะครับส่วนประเด็นเรื่องของสมาคมที่จะจับมือกับทางบุรีรัมย์เนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาไว้พูดในคลิปถัดไปแล้วกันนั่นเองนะครับข่าวแรกนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยเป็นข่าวกระซิบจากสายรายงานนะครับซึ่งเป็นทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับกำลังจะได้แข้งบิ๊กดีลนะครับอีกหนึ่งรายนะครับเป็นแข้งลูกครึ่งจากการท่าเรือนะครับนั่นก็คือเบนจามินเดวิสนั่นเองนะครับซึ่งมีข่าวว่าจะเซ็นสัญญาภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับแม่เป็นไงเป็นเหมือนกับฟาบริซิโอ โรมาโน่เลยนะฮะซึ่งผมได้ข่าวมาประมาณนี้นะครับความคืบหน้าก็มีไม่เยอะนะครับมีสายรายงานบอกประมาณนี้นะครับไม่ได้บอกเรื่องของรายละเอียดอื่นๆอะไรอย่างไรนะครับก็มีประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยฝั่งเมืองทองเองก็อาจจะมีนักเตะที่ต้องย้ายออกไปอีก3คนนะครับซึ่งนั่นก็คือฟาร์มสารัตกัญญาโรจน์นะครับเจ้าเม่นนะครับภูมินแก้วตาแล้วก็เจ้าวงศกรชัยกุลเทวินนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับสโมสรที่สนใจนั่นก็คือหนองโบพิชยะนะฮะซึ่งแฟนๆกิเลนก็รอลุ้นทั้งในเรื่องของเบนจามินเดวิสแล้วก็นักเตะที่จะย้ายออกไปนะครับขณะเดียวกันเคสของโจนาธานเข็มดีนะครับที่ผมใบ้ๆไว้ก่อนหน้านี้สัก 2-3 คลิปแล้วนะครับก็ ที่พัวพันกันอยู่หลายสโมสรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น BG เอยท่าเรือเอยรวมไปถึงทีมนี้ด้วยนะครับนั่นคือทีมสีแดงดำก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับเจ้าตัวเนี่ยจะบินมาถึงประเทศไทยก็ประมาณสักวันที่5ธันวาคมช่วงเช้านะครับทีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีการเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกันหรือเปล่าเพราะว่าทางโจนาธานเองก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับหลังจากที่ยุติสัญญากับทาง OB Odense นั่นเองนะครับแว่วๆมาว่าอาจจะยอมลดค่าเหนื่อยนะครับอาจจะไม่ไปแตะถึงครึ่งล้านแล้วนะครับสำหรับโจนาธานทีนี้เนี่ยก็รอรู้แล้วกันว่าจะได้จุดลงเอยกันเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะมีพลิกล็อกไปที่อื่นไหมอะไรอย่างไรนะครับก็รอติดตามแล้วกันสำหรับเคสของโจนาธานนะครับขยับไปที่ข่าว BG ปทุมกันหน่อยโอ้โหต้องบอกคำเดียวว่าช็อกเลยนะฮะหลังจากที่ผมทำคลิปที่แล้วไปเนี่ยก็ได้ยินข่าวลือหนาหูว่าเตรียมเทรดนักเตะออกไปแบบหลายคนเลยนะครับปรากฏว่าก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยโอ้โหนะครับปล่อยไปแล้วครับ2รายนะครับนั่นก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับซึ่งปล่อยให้กับการท่าเรือยืมตัวไปนะครับโอ้โหก็เหลือเชื่อจริงๆว่าปล่อยให้ทีมบิ๊กเนมด้วยกันนะครับไปใช้งานนะครับซึ่ง ผมแวบๆไปดูคอมเมนต์ในเพจของ BG ปทุมนะครับก็โอ้โหแฟนๆนี่ก็มึนตึ๊บเลยครับคอมเมนต์บ่นกันเยอะเลยประมาณว่าก็ไม่นึกว่าจะย้ายแบบฟ้าผ่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันต่างจากเคสของเจริญศักดิ์วงกรที่ย้ายไปเมืองทองนะครับก็ในเคสนั้นเนี่ยพอเข้าใจได้เพราะว่าเจริญศักดิ์เองก็อาจจะไม่ได้เป็นถึงขั้นตัวหลักอะไรเหมือนกับ2คนนี้นะครับที่ทุกคนตกใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองปล่อยให้ทางทีมใหญ่อย่างการท่าเรือยืมตัวไปใช้งานอีกทางมันก็เหมือนยื่นอาวุธไปให้ทางคู่แข่งนั่นเองนะฮะซึ่งทีนี้เนี่ยก็ต้องตามกันต่อว่าอาจจะมีเรื่องช็อกหนักกว่านี้มากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับแฟนๆของ BG นะครับเพราะมีข่าวแว่วๆแล้วก็ได้ยินข่าวลือมาอีกเหมือนกันว่าจะมีเทรดออกไปอีกนะครับทั้งนักเตะไทยแล้วก็นักเตะต่างชาติที่อยู่ในข่ายด้วยนั่นเองซึ่งแฟนๆ BG ก็รอลุ้นเลยนะครับว่าจะเป็นใครบ้างนะครับที่จะโดนปล่อยให้ทางสโมสรอื่นนะครับยืมไปใช้งานนะครับก็รอติดตามและกันในเรื่องนี้นะครับอ่ะนั่นคือ 2 ประเด็นที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ